ครับผม
สร้างยอดขายเท่าไหร่ครับ
พันกว่าล้านครับใส่แล้วต้องเท่ใส่แล้วต้องสบาย
ใส่แล้วต้องเท่
ถึงเป็นคอนเซปต์ว่าแค่เดินก็เด่นแล้ว ทั้งโรงงานตอนนี้เนี่ยถ้าผลิตได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 50,000 คู่ต่อวันครับเราเปิดแค่กะเดียวถ้าเกิดว่าเปิดเป็น2กะเนี่ยก็คือจะประมาณ 100,000 คู่ต่อวัน
ว้ายเดือนละ3ล้านคู่
ใช่ครับ
ปีละ36ล้าน
เนื่องจากว่าตัวชิ้น EVA เนี่ยปรับในเรื่องของความนิ่มแข็งเนี่ยให้มันเข้ากับสรีระเท้าโดยมีอุ้งเท้าเนี่ยสอดรับกับดีไซน์ของมันสามารถใส่แล้วตอบโจทย์คนใส่แน่นอนครับ
ใครที่คิดว่ารองเท้าแตะเป็นแค่รองเท้าแตะนะแกโบไม่ใช่คิดลึกขนาดนั้นเลย
ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัดอดทน ถ้ามี4อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีวัน อดไม่มีวันจนแล้วก็ไม่มีวันที่จะทำแล้วธุรกิจจะไม่มีวันประสบความสำเร็จแน่
อายุน้อยร้อยล้านวันนี้ครับมาตอกย้ำว่าทุกธุรกิจสามารถสำเร็จได้ถ้าเรามุ่งมั่นพอครับวันนี้พามาพบกับธุรกิจรองเท้าแตะครับราคา100 กว่าบาทที่ทุกคนสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับสร้างยอดขายปีละกว่า15ล้านคู่ 1,400 ล้านและทั้งหมดขายไปแล้วกว่า200ล้านคู่ครับเขาทำอย่างไรถึงสามารถบริหารคนกว่า 2,600 คนได้กับธุรกิจแกมโบครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณก้อง
อายุน้อยล้านวันนี้ฮะพามาพบกับเจ้าของรองเท้าแตะที่ขายดีอันดับต้นๆของประเทศไทยและอาเซียนครับ
ครับ
เราอยู่กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า
แกมโบครับ
ครับขอบอกหน่อยครับแกมโบนี่ปีหนึ่งเนี่ยขายไปทั้งหมดกี่คู่ครับ
ประมาณ15ล้านคู่ได้ครับ
15 ล้านคู่ต่อปี
ครับผม
สร้างยอดขายเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณพันกว่าล้านครับ
1,000 กว่าล้านพันกว่าล้านนี่เท่าไหร่พันล้านพี่
ครับ ก็พันนิดๆแล้วกันเนาะ
พันกว่าล้าน
แต่ว่าปีนี้แหละเราจะพยายามก้าวกระโดดกับมันให้ได้
ครับ ปีนี้ฮะ
ครับ
2567 แกมโบตั้งใจจะได้กี่ล้านครับ
1,500ครับ
1,500 ล้าน
ครับผม
ครับถามจริงแล้วแกมโบเนี่ยมีมาทั้งหมดกี่ปีครับ
มีก่อตั้งมาแล้วประมาณ20ปีครับปีนี้เริ่มเป็นปีที่21
20 ปี ครับ20 ปีที่ผ่านมาแกมโบขายไปแล้วทั้งหมดกี่คู่ครับ
เกือบ200ล้านคู่ได้นะครับ
200 ล้านคู่
ครับผม
พี่ติครับคนเราเขาใส่รองเท้าแตะกันเยอะขนาดนั้นเลยครับ
ก็เราพยายามที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคโดยที่1คนไม่ได้ซื้อแค่1คู่หรือใส่แค่1คู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความหลากหลายเนี่ยให้ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าแบรนด์แกมโบเรามากกว่า1คู่ครับ
อ๋อจริงไหมเขาบอกว่าเวลาใส่แกมโบเนี่ยแค่ใส่ก็เด่นแล้ว
ถูกต้องครับเพราะว่าเรามีการดีไซน์ที่ทันสมัยตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าเนี่ยใส่แล้วต้องเท่ใส่แล้วต้องสบาย
ใส่แล้วต้องเท่
ถึงเป็นคอนเซปต์ว่าแค่เดินก็เด่นแล้ว
งั้นเดี๋ยวพาไปดูได้ไหมไอ้ที่บอกว่าทั้งสวยทั้งใส่นวัตกรรมเนี่ย
ได้
พาไปดูหน่อยนะพาไปดูหน่อยนะตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ได้ครับผม ใช่ครับตรงนี้ครับ
โอ้โห พี่ติเกินจินตนาการเลยครับ
ครับผม
ว่ารองเท้าแตะจะมีแบบเยอะขนาดนี้
ครับ
ในนี้มีประมาณกี่แบบครับเนี่ย
กว่าพันแบบครับ
เป็นพันๆแบบ
ครับผม
อ่ะปีหนึ่งขายกี่คู่นะ
1,500 ล้าน
1,500 ล้านบาทจำนวนกี่ล้านคู่
15 ล้านคู่ครับ
15 ล้านคู่อันไหนขายดีๆอันไหนขายดีๆ
ตัวนี้
ที่บอกว่าดีไซน์ดีๆฮะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นฮีโร่เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวที่ขายดีสุด
ครับ
ครับ
ตัวนี้เอาทั้งหมดตั้งแต่ผลิตมาขายไปแล้วกี่คู่
กว่า 20 ล้านคู่ครับ
20 ล้านคู่ตั้งแต่ผลิตออกมา
ครับ
มันดียังไงทำไมมันถึงขายดีอันนี้
ตัวนี้เนี่ยคือ แน่นอนอย่างที่เราบอกก็คือไปเป็นเน้นในเรื่องของ Gbo Technology
ครับ
ก็คือมีความนุ่มทนเบาสบายเพราะนั้นเนี่ยถามว่านุ่มยังไงทนยังไงเบาไงสบายยังไงพี่ก้องลองใส่ดู
ต้องลองใส่ดูใช่ไหม อ๋อ
<laughs>
มัน
ใช่ไหมฮะ
หนึบๆนะ
หนึบไม่ลื่นแน่นอนครับ
ฮะกี่บาท
200 กว่าบาทครับ
200 กว่าบาทไอ้ที่ว่าจะให้มันสบายเนี่ยมันต้องมีเทคโนโลยีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวชิ้น EVA เนี่ยเรามีแลบของเราเนี่ยในการแลบเพื่อปรับในเรื่องของความนิ่มแข็งเนี่ยให้มันเข้ากับสรีระเท้าโดยมีอุ้งเท้าเนี่ยสอดรับกับดีไซน์ของมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการใส่เนี่ยถามว่าใส่แล้วไม่ทำให้แบบมันค้ำ อุ้งเท้าจนเกินไปมันจะรับเท้าพอดี รวมทั้งกับเรื่องความนุ่มด้วยทำให้มันสามารถใส่แล้วตอบโจทย์คนใส่แน่นอน
ครับใครที่คิดว่ารองเท้าแตะเป็นแค่รองเท้าแตะนะแกโบไม่ใช่คิดลึกขนาดนั้นเลย
ครับ ครับ
อันนี้ขายดีมีรุ่นไหนครับรุ่นไหนอีก
ครับแล้วก็จะมีรุ่นนี้ครับ
อ๋อ รุ่นนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า
11276ครับ
โอ้โห11276
ครับผม
ขายไปทั้งหมดกี่คู่
ตอนนี้รุ่นนี้น่าจะประมาณ ล้านกว่าคู่แล้วครับ
ล้านกว่าคู่อ่ะรุ่นนี้มันดียังไงครับ
ครับผมเพราะตัวนี้น่าจะเป็นเพิ่งรุ่นใหม่เพิ่งออกเมื่อประมาณปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อมันดูสุภาพนะมันดูสุภาพ
ดูจะดูเรียบร้อยกว่าตัวนี้ครับ
ฮะ
แต่คอนเซปต์ในการดีไซน์เหมือนกันครับเราใช้ G-Pro Technology ในการเน้นการดีไซน์แน่นอน
ครับ
ครับผม
อ๋อมันดูตรงนี้มันเป็นหนังมันดู
ใช่ครับ
ไฮโซเนอะ
ใช่ครับ
นี่แล้วนี่
ตัวนี้ก็จะเป็นการที่เราซื้อ license ของลิเวอร์พูลนะครับมาผลิตร่วมกัน
ครับ
ก็ได้ license มาปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว
ครับ
ซึ่งถามว่า กระแสตอบรับเนี่ยก็ดีแต่จุดประสงค์ที่เราซื้อตัว license มาเนี่ยเพื่อเราต้องการที่ up image แบรนด์ของเราอะ
ครับ
ในส่วนของแกมโบให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มที่เป็นคนรักกีฬามากขึ้น
ครับ
ครับซึ่งเรามองว่าตั้งแต่ช่วงหลังโควิดมาเนี่ยคนเนี่ยเริ่มใส่ใจเรื่องสุขภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องการกินการเล่นกีฬาเพราะฉะนั้นเราคิดว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มนักกีฬาหรือกลุ่มคนเล่นกีฬาเนี่ยน่าจะหาอะไรที่สื่อให้เขารู้จักแบรนด์แกมโบมากขึ้น
ครับ
เลยได้ตัวคอนเซปต์ของลิเวอร์พูลมาเนี่ยครับ
อันไหนอีกเอาแบบเบาๆเลยนะเบาๆเบาๆ
ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบใส่ง่ายๆสบายๆเบาๆครับ
ฮะ ฮะอุ้ยบางจริง
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น G-Reflex ที่เราคิดนวัตกรรมใหม่มานะครับก็จะเป็นการสะท้อนน้ำเบาสบาย
เป็นไงพี่สะท้อนน้ำ
ก็คือ ลุยน้ำลุยฝนรับรองไม่มีเลอะไม่มีเปียกแห้งง่ายครับ
กี่บาท
ตัวนี้ก็100 กว่าบาทครับ
100 กว่าบาท
ครับ
ขายไปแล้วกี่คู่ครับแบบนี้
ตัวนี้ก็เพิ่งร้อนไปได้ประมาณ3 เดือน
ครับ
ก็น่าจะหลายแสนคู่อยู่นะ
หลายแสนคู่แล้วนะครับอ๋ออ่ะเป็นรองเท้าแบบนี้
ครับ ครับ
โรงงานที่ผลิตเรามีโรงงานของเราเองหรือเปล่าครับ
มีครับผม
ฮะโรงงานมีทั้งหมดกี่คนกี่ไร่
บุคลากรในโรงงานทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 2,600 คนในพื้นที่เนี่ยประมาณ 32 ไร่ครับ
สามารถผลิตได้กี่คู่ต่อวัน
ต่อวันนี่ก็ประมาณ 50,000 คู่ครับ
50,000โอ้ยเดือนเป็นล้านคู่เลยนะ
ครับผม เดือนเป็นล้านครับ
พาไปดูได้ไหม
ได้ครับยินดีครับผม
สำหรับที่เป็นแฟนๆ Gambol นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโรงงานแกมโบกันนะครับ
ได้ครับ
ครับ ตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกของการที่จะผลิตรองเท้านะครับ
ครับ
โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจักรคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับปักโลโก้ต่างๆ โดยการใช้เซตโปรแกรมเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะครับอย่างถ้าเราตอนนี้ในเครื่องพวกนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นการ
ครับ
ปักในตัวโลโก้ที่เป็น Gambol คือตัว G
ครับ
หลังจากปักเสร็จแล้วเนี่ย รายละเอียดก็จะเป็นตามแบบนี้นะครับ
ครับไอเนี่ยไอหูเนี่ยความสำคัญมันไว้ทำอะไรเหรอพี่
ความสำคัญก็คือเป็นส่วนของหน้าผ้าเป็น upper ที่ใช้ใส่เวลารองเท้าหนีบอะครับ
ครับ
ก็คือเวลาเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีผ่านกระบวนการในการเย็บโดยที่ไปใส่หูเพื่อไปประกอบกับรองเท้าอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อมันเป็นตัวเชื่อมทุกอย่าง
นี่เป็นแค่ชิ้นส่วนหน้าผ้าอย่างเดียวครับ
ครับ
ชิ้นส่วนแรกของรองเท้า
ครับจะเห็นว่าปักนี่มันปักทีนึงได้กี่คู่ครับพี่
เครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถปักได้วันหนึ่งประมาณ 1,200 คู่
1,200คู่
ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณ 12,000 12,000 คู่ได้
12,000 คู่อย่างนี้ลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะไหม
ครับ เครื่องหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทครับ
อ๋อ
ครับก็ยังไม่ได้แพงมาก
โอเค ครับ โอ้ติอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยตรงนี้นี่ส่วนไหนอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ครับ ตรงส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นแผนกเย็บหน้าผ้า
ครับ
ซึ่งจำนวนคนเนี่ยก็จะประมาณสัก500 คนได้
500 คน
ครับ
ครับทั้งอาณาจักรนี่คนกี่คนนะครับ
ทางอาณาจักร 2,600 คนได้ครับ
2,600 คนอยู่ตรงนี้
ครับ อยู่นี้ประมาณ500ครับ
เขาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนแรกที่หลังจากผ่านกระบวนการ วัตถุดิบมาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเย็บหน้าผ้า
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนหลากหลายแล้วแต่การดีไซน์อย่างยกตัวอย่างอย่างตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
จะเป็นการเย็บที่เอาชิ้นนี้มาประกบด้วยกันมาเย็บด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีมาเย็บ
ครับ
ตรงจมูก
แต่มันก็คือรองเท้าแตะนะไอ้แบบนี้มันจะช่วยให้เราเดินสบายขึ้นหรืออะไรยังไงครับ
เนื่องจากเรามี G-Bo เทคโนโลยีครับ
เออ
คุณคอนเซปต์ก็คือนุ่มทนเบาสบาย ต้องลองใส่ดูถึงจะรู้ครับ
ครับครับ
ครับ
ตรงนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับ
ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นนะครับซึ่งเรียกว่าเครื่องฉีด
ฮะ
EVA injection ก็จะฉีดตามรูปแบบของโมตามที่เราต้องการนะครับ
ครับ
ครับคุณสมบัติของมันก็คือ จะเน้นเรื่องของความเบา เน้นในเรื่องของการกันน้ำตัวนี้แหละที่สิ่งที่เป็นตัวที่เรียกว่ากันน้ำ
ครับแล้วทำไงให้มันเบาทำไงให้มันกันน้ำ
ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นคุณสมบัติของมันเนี่ยเป็นการฉีดออกมาสำเร็จรูปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะจะไม่มีการประกบในเรื่องของพวกการลามิเนตผ้าพวกนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะทำให้อมน้ำไหมเนี่ยไม่เป็นแน่นอนเพราะตัววัสดุมันเองอ่ะมันสะท้อนน้ำอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับไอเครื่องเนี้ยมีกี่เครื่องแพงไหม
ตอนนี้มีประมาณ16เครื่องครับ
16 เครื่อง
ครับ
ผลิตกำลังการผลิต
กำลังการผลิตวันหนึ่งก็ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 คู่ครับ
15,000ถึง 20,000 คู่เอาทั้งโรงงานเลย
ทั้งโรงงานตอนนี้เนี่ยถ้าผลิตได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 50,000 คู่ต่อวันครับ
50,000 คู่งั้นเอาแบบได้แม็กซ์สุดๆเกิดว่าโอ้ยมีออเดอร์เยอะขึ้นนี่ได้ประมาณเดือนละกี่คู่
ครับ 50,000 คู่เนี่ยคือหมายถึงว่าเราเปิดแค่กะเดียว
โอ้ 50,000 คู่ 50,000 คู่นี่ก็เดือนละล้านกว่าคู่แล้วนะ
แต่ถ้าเกิดเรา ครับถ้าเกิดว่าเปิดเป็น2กะเนี่ยก็คือจะประมาณ 100,000 คู่ต่อวัน
100,000 คู่ต่อวัน
ซึ่งเรายังเหลืออีก1กะ
ว้ายเดือนละ3 ล้านคู่
ใช่ครับ
ปีละ36 ล้าน
6 ล้าน
ครับ ครับและช่วงสำคัญของอายุน้อยร้อยล้านครับเรามีโอกาสจะได้พูดคุยกับผู้บริหารเจ้าของธุรกิจรองเท้าแตะนะฮะที่ขายไป 20 กว่าล้านคู่เคยบริหารทั้งฝั่งของโรงงานที่เป็น OEM หรือเคยดูทั้งส่วนที่เป็น Commercial หรือทำ branding นะฮะสำหรับพวกเรานะฮะที่ใครคิดว่าเราเป็น OEM เราอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วจ้างผลิตอยู่อยากจะเป็นเจ้าของโรงงานมาดูความแตกต่างเพราะว่าพี่ติสามารถให้ประสบการณ์เราได้หมด
ใช่ครับ
พี่ติอยู่ในวงการ รองเท้าแตะมาทั้งหมดกี่ปีแล้วพี่
น่าจะประมาณ26ปีครับ
26 ปีโหแต่หน้าเด็กมากเลยนะ
ครับก็จบปั๊บก็มาทำงานเลยครับ
ฮะงั้นก็มีประสบการณ์ทางด้านของโรงงาน
โรงงานครับ
ในประสบการณ์ทางด้านของทำแบรนด์
ทำแบรนด์ครับ
ครับจริงๆแล้วของแกมโบเนี่ยเริ่มต้นจากอะไร
แกมโบเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยเริ่มจากเป็นโรงงานมากกว่าเนื่องจากว่าเมื่อก่อนน่ะยังไม่มีแบรนด์
ครับ
เป็นแค่โรงงานรับจ้าง OEM แล้วก็ ODM
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับจ้างแค่ OEM หรือ ODM เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ เรารับข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยแล้วก็มาผลิตเป็นตัวสินค้าเพื่อ Export ออกไป
ครับ ขอเป็นความรู้ครับอาจารย์ OEM คืออะไร ODM คืออะไรครับ
OEM ก็คือเป็นการรับจ้างผลิตโดยที่ทางลูกค้าเนี่ยเป็นคนดีไซน์แบบให้เรา
ครับ
แต่ถ้าเป็น ODM เนี่ยก็คือเป็นการที่ทางเราเนี่ย develop ให้ลูกค้าด้วย
อ๋อ OEM ก็คือว่าฉันอยากได้แบบนี้นะเธอทำตามแบบนี้มาให้
ใช่ครับ
แล้วถ้า ODM ก็คือว่าอยากได้แค่รองเท้าแตะช่วยดีไซน์ให้ด้วย
ใช่อะไรประมาณนั้น
งั้น ODM ก็ได้ราคามากกว่าดิ
ต่างประเทศอะ export นี่โดนลูกค้ากดราคาอยู่แล้วฮะถึงเราจะ
ครับ
ดีไซน์ให้หรือไม่ดีไซน์ให้อ่ะสุดท้ายเขาก็มีไอเดีย price ของเขาว่ามันไม่เกินเท่านี้นะ
ครับ
ครับ
ตอนเป็น OEM เนี่ยครับผลิตมากสุดปีหนึ่งกี่คู่ครับ
ตอนนั้นกำลังการผลิตยังไม่เยอะเท่านี้ เนื่องจากว่าตอนเปิดโรงงานใหม่ๆเนี่ยมีพื้นที่แค่ 11 ไร่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นกำลังการผลิตเนี่ยวันหนึ่งน่าจะไม่เกิน 20,000 คู่
20,000 คู่
ครับ
ก็600,000แล้วนะ
ครับ
ฮะข้อดีของการเป็น OEM และ ODM คืออะไรครับ
ข้อดีก็คือน่าจะได้ในส่วนของ know how ที่ทางลูกค้าเนี่ยส่งต่อให้เรามากกว่า เพื่อนำมาพัฒนาในตัว Product ของเราได้เพราะบางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ
ดีไซน์ต่างๆเนี่ยเราก็ได้เพียงแค่ดีไซน์ แต่ถามว่า know how ต่างๆ ที่อยู่ในรองเท้า หรือ คลิกสักนิดนึงเนี่ยที่ทางลูกค้าถ้าไม่บอกมาหรือถ้าเราไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้จริงๆ เพียงแค่คลิกเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้รองเท้าเนี่ยเปลี่ยน functional ไปได้เลย
เวลาเขาส่งมาเฉพาะ material อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ฮะเป็น paper เป็น drawing มาเลยครับเป็น
อ่า
artwork drawing แบบวาดมือครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ อ่า
แล้วก็อาจจะมีเพิ่มในเรื่องของ detail ในเรื่องของ material ว่า upper ต้องการเป็นอะไร bottom ต้องการเป็นอะไรอะไรพวกนี้ครับประมาณนั้น
ครับ แล้วจากที่เป็นผู้ผลิต OEM และ ODM อะไรคือจุดที่ทำให้เราเปลี่ยนว่าเอาละต้องมีแกมโบแล้วแหละ
ก็ เปิดตัวมาได้ประมาณ 10 กว่าปีเนาะมันก็เริ่มจะ มีปัญหาในเรื่องของลูกค้าเนี่ย เริ่มจะย้ายฐานการผลิต เนื่องจากว่าในไทยเนี่ยฐานค่าแรงเริ่มสูงแล้ว
ครับ
ก็เลยมองหากลุ่ม ประเทศที่มีฐานค่าแรงที่ยังไม่สูงจนเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ลูกค้าเริ่มย้ายฐานเนี่ย กำลังการผลิตของโรงงานเองเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ 20,000 กว่าคู่เนี่ย มันเริ่มกระทบ เริ่มแบบ เฮ้ยทำไมมันเริ่มลดลงลดลง โดยเฉพาะช่วง low season เพราะอย่างถ้าเป็น export เนี่ยมันจะมีช่วง season ของมันในการขาย
ครับ
ช่วงประมาณเดือน 10 ถึงไม่เกินเดือน 5 จะเป็นช่วง high season เลย แล้ว 6 7 8 เนี่ยถึงอาจจะเลยไป 9 บ้างเนี่ยจะเป็นช่วง low season ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยลูกค้าจะไม่มีการ take order แน่นอน จะมีการในเรื่องของการ develop รูปแบบใหม่สำหรับ season ต่อไปอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เป็นสุญญากาศว่าโรงงานไม่มีงานที่จะผลิตได้เพียงพอ
ครับ ครับ
ไม่สามารถหาออเดอร์มา support ในฝ่ายผลิตได้เพียงพอ ก็เลยเริ่มมีการคิดว่าถ้าเรารอแบบนี้ เราอยู่ไม่ได้แน่
ครับ
เพราะฉะนั้นหาอะไรทำดีไหม ทางผู้บริหารก็เลยมองว่าถ้าเป็นในรูปแบบนี้เรามีความรู้เรื่องรองเท้าเงี้ยสร้างแบรนด์ดีไหม
ครับ
ก็เลยถึงเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ Gambol ขึ้นมา
ครับ
ครับ
เวลาจะสร้างแบรนด์เนี่ยกับเป็นเจ้าของโรงงาน OEM เนี่ยมันต่างกันขนาดไหนมี skill อะไรที่เราต้องเพิ่มบ้างครับ
การเป็นโรงงาน OEM เนี่ย มันอาจจะยากในเรื่องของเราต้อง manage จำนวนคนที่มันเยอะว่าทำยังไงให้เรา control ออก control พวกเขาเนี่ยให้ผลิตสินค้าให้มันได้ตาม มาตรฐานที่เราต้องการ
ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเป็นในส่วนของแบรนด์เนี่ยผมมองว่าทำแบรนด์ยังไม่ยากถ้าทำแบรนด์แล้วติดตลาดการจะรักษาแบรนด์ให้ยั่งยืนเนี่ยมันยากกว่าต้องครับ
สำหรับแกมโบเนี่ยสูตรในการสร้างทำให้แบรนด์เป็นที่จดจำและอยู่ในใจคนเนี่ยมันคืออะไรครับ
อย่างแรกก็คือเราโชคดีที่เรามีทีมdevelop เนี่ยของเราเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆเองเราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการดีไซน์เท่าที่ควรเพราะอาจจะอาศัยข้อมูลจากลูกค้ามาแต่พอเริ่มมาทำแบรนด์เองเนี่ย ทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยคงมันก็เลยต้องแบบมานั่งคิดว่าเราควรจะหาข้อมูลเนี่ย มาช่วย support ในการดีไซน์ตัวสินค้าไหมมากกว่าที่เราไปคิดเองว่า ทำแบบนี้ออกมาเสนอแหละแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะซื้อเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เสมอไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอาศัยข้อมูล research เนี่ยมาทำการดีไซน์แบบรองเท้าออกมาเนี่ยผมมองว่าตรงนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตอบโจทย์ ลูกค้าว่าสินค้าเราเนี่ยมีความหลากหลายนะ2ก็คือในเรื่องของคุณภาพของสินค้าเราพิถีพิถันทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุด มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า แล้ว สิ่งที่3ที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือพนักงาน การที่เราสินค้าที่ดีได้เนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเขาให้ดีพอเนี่ยผมเชื่อว่าสินค้าออกมาเนี่ย มันไม่ได้ดีอย่างที่เราต้องการหรอกรวมทั้งในส่วนคู่ค้าเองด้วย ที่ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นการ service หรือดูแลคู่ค้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นญาติมิตรเราเนี่ยผมถูกส่งต่อ DNA ตรงนี้ มาตั้งแต่รุ่นพี่ๆแล้วว่าต้องดูแลลูกค้าดีที่สุด
ผมก็ต้องขอบคุณพี่ติอีกครั้งครับที่ทำให้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแกมโบนะครับเพราะผมว่า ธุรกิจรองเท้าแตะเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่แบบ ใช้แล้วมันทนอ่ะแล้วทำยังไงให้สามารถคนหนึ่งสามารถมี recurring แล้วซื้อได้หลายๆคู่อ่ะอันเนี้ยแกมโบทำไงครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะดีไซน์รูปแบบให้มีความวาไรตี้ให้มีความหลากหลายเพื่อ ที่จะได้ตอบโจทย์ลูกค้าตรงที่ว่า สินค้าเราทนจริงนะ แต่ผู้บริโภคไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องซื้อแค่หนึ่งคู่ไปใส่ ถ้าเรามีดีไซน์ที่มันสวยและตรงกับใจที่เขาต้องการด้วยเนี่ยเขาจะซื้อคู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4ก็ได้
ครับ
เป็นสิ่งที่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเน้นมากครับ
ครับ
ถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมแกมโบเองใน1ปีเนี่ยถึงมีรูปแบบสินค้าออกมาเยอะตรงนี้แหละก็คือเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้แล้วครับ
ครับแล้วมีเคล็ดลับอะไรครับที่ทำให้ปีหนึ่งเนี่ยแกมโบขายทั้ง15ล้านคู่เยอะมากเลยนะครับ
อย่างแรกก็คือเรามีการนำเทคโนโลยี Gbo เทคโนโลยีเนี่ยมาเสริมในส่วนของตัวรองเท้า โดยที่คุณสมบัติอันนี้เทคโนโลยีอันนี้เนี่ยก็คือมีคุณสมบัติตรงที่ว่ามีความนุ่ม ความทนทาน เบา แล้วก็สวมใส่สบาย
ครับ
เพราะนั้น4อย่างนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ คนจะซื้อรองเท้าอ่ะอยากจะได้แหละแต่อาจจะแบบไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการสักเท่าไหร่ในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ Gambol เนี่ยพยายามนำเสนอว่าถ้ามาซื้อ Gambol นะคุณจะได้ สิ่งที่พิเศษที่สุดเนี่ย กลับไป
ขอกำลังใจหน่อยพี่ขอแนวคิดหน่อยครับผมเชื่อว่า SME หลายๆคนนะทำธุรกิจอยู่เนี่ยอยากจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศอยากจะเป็นผู้นำของอาเซียนบ้างอยากที่จะขายดีเหมือนพี่บ้างถ้าต้องแนวคิดให้พวกเราเอาไปใช้และขอกำลังใจพวกเราด้วยครับ
ก็อย่างแรกนะครับอย่างที่ผมเคยถูกสอนมาเนี่ยการจะทำหรือจะไป ลงมือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างแรกก็คือ เราต้องศึกษา เราต้องรู้ สิ่งที่เราจะขาย ว่า มันมีกระบวนการยังไงยากง่ายแค่ไหน เพื่อสามารถที่จะไป เพิ่มรายละเอียดเนี่ยในการที่จะบอกลูกค้าได้ว่า ตัวเนี้ยที่มันขายมันแพงเนี่ยเพราะอะไรมันถูกเพราะอะไร แบบนี้ตรงใจกับลูกค้าแบบไหนเพราะฉะนั้น การศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เราจะลงมือทำอย่างแรกต้องให้รู้จริงพอรู้จริงแล้วเนี่ยการลงมือทำเนี่ยอย่างที่สองผมมองว่ายุคสมัยนี้ เนื่องจากมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ มาเล้าให้เราสภาวะเศรษฐกิจมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะไม่ว่าจะเรื่องโรค ระบาดบ้างในเรื่องของภาวะสงครามบ้างภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกบ้างซึ่งมันไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่นี่ที่สามารถทำให้ทุกวันนี้เติบโตได้สม่ำเสมอนะครับก็คือเนื่องจากว่าไม่ลงทุนเกินตัว เพราะว่าการลงทุนเกินตัวปั๊บเปิดพอเจอวิกฤตปั๊บเนี่ยคือเรียบร้อยครับ
ครับ
แค่ดอกเบี้ยเราก็จ่ายไม่ไหวแล้วไม่ต้องเงินต้นหรอกใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ ที่ผมโดนส่งต่อ DNA มานะครับในเรื่องของ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัดอดทน ถ้ามี4อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีวัน อดไม่มีวันจนแล้วก็ไม่มีวันที่จะทำแล้วธุรกิจจะไม่มีวันประสบความสำเร็จแน่ถ้าได้4อย่างนี้อยู่ในใจได้แน่นอนครับ
ครับ
ถ้าคุณสามารถทำ4อย่างที่ผมบอกได้นะครับคุณสามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้แน่นอนครับ